New สองพันยี่สิบสอง Fortuner ใหม่ เตรียมออกรุ่นพิเศษเร็วๆนี้ใครชอบรอก่อน ก่อนฟังข่าวนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับ ความสำเร็จของ Toyota Fortuner คงไม่ต้องพูดถึงกัน เพราะไม่มีคู่แข่งรายใดจะสู้ได้อย่างสูสีกันเลย อาจจะปล่อยให้เบอร์ สองถึงห้า แข่งกันเองไปก่อนน่าจะสนุกกว่า และเพื่อเป็นการตอกย้ำรถยนต์ที่เชิดหน้าชูตาให้แก่แบรนด์ Toyota พวกเขาก็จะเตรียมปล่อยรุ่นพิเศษเร็วๆนี้ ข้อมูลจากดีลเลอร์ Toyota เปิดเผยว่าอีกไม่นาน Toyota จะเปิดตัว Fortuner Campaign Model ที่ไม่แน่ใจว่ามีการเรียกชื่อรุ่นพิเศษว่าอะไรกัน ไฮไลท์สำคัญคือเป็นการนำเจ้า Toyota Fortuner รุ่นปกติหน้าตาปกติที่ไม่ใช่ Legender มาตกแต่งพิเศษ นั่นหมายความว่าหากใครอยากหล่อเท่ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวแพงอย่างหน้าตา Legender ก็ได้ ความเปลี่ยนแปลงของ New สองพันยี่สิบสอง Toyota Fortuner Campaign Model คือ การเปลี่ยนสีหลังคา สีเสา เอ สีขอบกระจังหน้า สีคิ้วกันกระแทกกันชนด้านหน้า สีบันไดข้าง สีโครเมียมเหนือป้ายทะเบียนฝากระโปรงท้าย และสีกระจกมองข้างบางส่วน ให้เป็นโทนสีดำล้วนทั้งหมด โดยโทนสีดำเสา เอ และสีหลังคา เป็นการพ่นสำเร็จจากโรงงาน ขยายล้ออัลลอยจากเดิม สิบแปด นิ้วกลายเป็น ยี่สิบ นิ้ว แปะสติกเกอร์โมเดลพิเศษด้านบั้นท้าย ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมยังไม่มีให้ทราบ ไม่ทราบแม้กระทั่งรายละเอียดออปชั่น ไม่มีอะไรเลย คาดว่ารถคันจริงนั้นน่าจะเปิดตัวได้อีกไม่นานนักนะครับ หากใครรอ Fortuner ก็จับตาแคมเปญโมเดลนี้ไว้ก่อน หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ